ยกเลิกการสมัครรับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับวันนี้มาแต่เสียงเพราะว่ามีข้อมูลบางอย่างถ้าทำเป็นวิดีโอแล้วอาจจะ เขาเรียกว่าข้อมูลหลุดได้นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมเองนะ
9:11 นาที
วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันพฤหัสบดีที่ 22 ตุลาคม
22 ตุลาคมนะครับผมปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ข้อความ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
สำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับผมก็จริงๆก็ทำคล้ายๆกันหมดแล้วครับแต่ตอนนี้ผมก็เบสอยู่ที่ iOS 14.1 นะครับ เวลาที่เราใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Apple ก็มีในส่วนของอย่างเช่น Apple Arcade Apple ตัว iCloud ใช่ไหม ที่สามารถสมัครเพิ่มบริการต่างๆของเขาเพิ่มได้ แล้วผมเองก็ได้สิทธิ์ใช้ฟรีเวลาคนซื้อ iPhone 11 หรือต่อไปเป็น iPhone 12 เนี่ยก็คุณก็จะได้ใช้ Apple TV Plus เนี่ย ฟรีของผมใช้ฟรี1ปีเนาะคือจริงๆบางครั้งเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ฟรีๆให้เราสมัครรับทดลองใช้ฟรีแต่ว่าเมื่อครบเวลาที่เขาทดลองใช้ฟรีแล้วก็เขาจะเรียกเก็บเงินเราแล้วนะแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Apple เนี่ยคุณจะยกเลิกการสมัครรับอย่างไรเดี๋ยวผมขออนุญาต
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
ไปที่การตั้งค่า
แต่สอง การตั้งค่า
โอเคครับเข้ามากันที่การตั้งค่านะครับแล้วผมก็ไปเช็คดูว่าเรามีไปสมัครรับอะไรไว้บ้างทั้งเสียตังค์ทั้งฟรีจะยกเลิกยังไงก็เมื่อเข้ามาที่การตั้งค่าครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้ามาแล้ว1นิ้วปัดขวาไปหาชื่อ Apple ID ของเรา
ค้นหาช่องค้นหาแต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ปัดขวาค้นหาช่องค้นหาปัดขวาอีกที
มอร์คัมสิทธิชาร์ป Apple ID iCloud ค้นี่หาช่องค้นหา
น ก็ หมอคอมสิทธิโชค
มอร์คัมสิทธิชาร์ป Apple ID iCloud สื่อและสินค้าที่ซื้อ
นี่นะครับ หัวข้อนี้ของคุณจะเป็นชื่อของคุณนะที่คุณสมัครไว้Apple ID iCloud เนี่ยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
แก้ไข
ฟึบจะอยู่ที่แก้ไขนะครับ1นิ้วปัดขวามา
มอร์คัมสิทธิชาร์ป
ก็เป็นชื่อเราปัดขวาอีกทีก็จะเป็นอีเมล Apple ID เราผมขออนุญาตปัดเลยผ่าน
ชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลปุ่ม
นี่ครับ โอเคครับต่อมาปัดต่อมาก็คือชื่อโทรศัพท์อีเมล
รหัสผ่านและความปลอดภัย
รหัสผ่านและความปลอดภัยปัดขวาต่อครับ
การชำระเงินและการจัดส่งอาลีเพย์ปุ่ม
การชำระเงินและการจัดส่งปัดขวาต่อครับ
การสมัครสมาชิกปุ่ม
การสมัครสมาชิกเดี๋ยวผมลดความเร็วลงอีกนิดนึงเนาะ
คำความเร็วการพูด 70% 65% การสมัครสมาชิกปุ่ม
65 ช้าไปไหม การสมัครสมาชิกปุ่มนี่นะครับการสมัครสมาชิกปุ่ม1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่ตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ
เลือกอยู่การสมัครสมาชิกการสมัครสมาชิกปุ่ม
อย่าลืมนะครับต้องต่อเน็ตนะครับ เข้ามาแล้วเขาโหลดนิดนึงApple
Apple ID ปุ่มย้อนกลับ
ID ปุ่มย้อนกลับเรามาอยู่ที่ปุ่มนี้ปัดขวามาครับ
การสมัครรับหัวข้อ
การสมัครรับหัวข้อโอเคครับปัดขวาต่อ
ใบเสร็จการต่ออายุหลักจุดสังเกต
ใบเสร็จการต่ออายุเอาไหม
ใบเสร็จการต่ออายุ ช่องเลือกเลือกอยู่
เขาเลือกอยู่ด้วยใบเสร็จการต่ออายุ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างใบเสร็จจะถูกส่งไปให้คุณสำหรับการต่ออายุการสมัครรับในแต่ละรายการ สามารถดูใบเสร็จได้ตลอดเวลาในบัญชีของคุณภายใต้ประวัติการซื้อ
ก็ส่งเป็นเมลมาเนาะน่าจะนะแต่ผมเองก็ยังใช้ทดลองฟรีอยู่ปัดขวาต่อครับ
ใช้งานอยู่
ใช้งานอยู่หมายถึงความว่าปัจจุบันเรามีการสมัครรับอะไรไว้บ้างของผมตอนนี้มีตัวเลือก1ตัวเท่านั้นครับหนึ่งนิ้วปัดขวามา
Apple TV บวกช่อง Apple TV บวก1เดือนต่ออายุ 19 กรัมพอจุด 2021ปุก
โห เนี่ยครับจริงๆของผมเนี่ยจะไปต่ออายุอีกทีน่าจะเป็นโอ้โห
ท้ายหลัก
ก็อีกนะอีกพักหนึ่งเลยนะ โอเคครับลองปัดขวาต่อ อ๋อมีอันเดียว
Apple TV บวกช่อง Apple TV บวก1เดือนต่ออายุ 19 กรัมพอจุด2021ปุกท้ายหลัก
ไปต่ออายุกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยแต่ผมกลัวว่าเกรงว่า ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะจำได้ไหมว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์ จะลืมว่าใช้ฟรีถึงเดือนกุมภาพันธ์นะ ผมขออนุญาต เราเจออะไรที่เราสมัครรับไปแล้วบางอันจะเริ่มเก็บตังค์เราแล้วหรือบางอันโดนเก็บตังค์ไปแล้วจะยกเลิกการใช้งานไม่รับ แล้วครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งของผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ Apple TV Plus ปึ๊บ
Apple
เคาะไป
การสมัครรับปุ่มย้อนกลับ
การสมัครรับปุ่มย้อนกลับนะครับ
แก้ไขการสมัครรับหัวข้อ
นี่ครับปัดขวามาที่คำว่าแก้ไขการสมัครรับ
การสมัครรับของคุณหลักจุดสังเกต
การสมัครรับของคุณจุดสังเกต
130 x 130 bb 65 x รูปภาพโลโก้อื่น
นี่ครับ อันนี้ มีเป็นรูปภาพของผมปัดขวาครับ
Apple TV บวก
ก็คือเป็นแอป Apple TV บวกหรือ Apple TV Plus ที่ผมสมัครรับไว้ปัดขวาต่อครับ
ช่อง
ปัดขวาต่อ
Apple TV บวก
หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว
ใช้ฟรีเป็นเวลา1 ปี
ใช้ฟรีเป็นเวลา1ปีผมโดนล่อหลอกใช้มาประมาณ 7-8 เดือนแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอครบ1ปีเขาจะเก็บตังค์ผมนะครับก็มีอัตราเป็นรายเดือนเนาะผมจำอัตราค่าบริการไม่ได้แต่ก็ไม่ค่อยอยากจะเสียนะใช้ฟรีอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยดังนั้นยกเลิกการสมัครรับดีกว่าเดี๋ยวไปถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมาเก็บตังค์เราเราจะหงุดหงิดนะโอเคครับปัดขวาต่อ
ตัวเลือก
ตัวเลือกครับปัดขวาต่อ
Apple TV บวก1เดือนต่ออายุวันที่ 19 กรัมพอจุด 2สุด
ปัดขวาก่อน
Apple TV บวก1ปี908 ยกเลิก Apple TV บวก1ปี989บาทจุด00
เนี่ย นี่เห็นราคาแล้วนะ900เกือบพันเนี่ย89 บาทจุด00ปีนึงเนี่ยประมาณนี้แพงไหมก็ไม่แพงตกเดือนนึงไม่ถึง80 บาทด้วยมั้งเนี่ย เดือนนึงไม่ถึง90 บาทนะ โอเคครับปัดขวาต่อครับ
ยกเลิกการทดลองใช้ฟรี ปุ่ม
จะมีปุ่มที่ชื่อว่ายกเลิกการ
แอปยกเลิกการทดลองใช้ฟรี ปุ่ม
ทดลองใช้ฟรี ยกเลิกการทดลองใช้ฟรีปุ่มนะครับเดี๋ยวเราลองฟังรายละเอียดก่อนว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไรปัดขวาครับ
หากคุณยกเลิก คุณจะสูญเสียสิทธิการเข้าถึง Apple TV บวกและช่วงเวลาทดลองใช้ฟรีที่เหลืออยู่ของคุณโดยทันที คุณจะไม่สามารถเปิดใช้งานการทดลองใช้นี้อีกครั้งได้
อ้าวผมเหลือต้องหลายเดือนเอามายังเอามาอ๋อแต่ใช้มั่งไม่ใช้มั่งอ่ะถ้าเราอยากจะยกเลิกครับปัดซ้ายมา
ยกเลิกการทดลองใช้ฟรี
ยกเลิกการทดลองใช้ฟรีปุ่ม1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
ยกเลิกการทดลองใช้ฟรีเตือน
อ่ะ
ยืนยันการยกเลิก
ยืนยันมาปัดขวามา
หากคุณยกเลิก คุณและสมาชิกครอบครัวของคุณจะสูญเสียสิทธิการเข้าถึง Apple TV บวกและช่วงเวลาทดลองใช้ฟรีที่เหลืออยู่ของคุณโดยทันที คุณจะไม่สามารถเปิดใช้งานการทดลองใช้นี้อีกครั้งได้
อ้าวเหรอ ปัดขวาครับ
ยังไม่ทำตอนนี้ ปุ่ม
มีปุ่มยังไม่ทำตอนนี้กับ
ยืนยัน
ยืนยันนี่คือครั้งแรกของผมนะครับว่าที่จะยกเลิก การสมัครรับก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าผมแล้วเอาเป็นว่า ทีวีพัทยังไม่ได้สาธิตเลยแต่ว่า ผมเองก็คงจะไม่ได้สาธิตเนาะเอาเป็นว่ากดถ้าคุณต้องการที่จะ ยังอยากใช้ฟรีต่อก็ปัดซ้ายย้อนกลับมา
ยังไม่ทำตอนนี้ ปุ่ม
ยังไม่ทำตอนนี้หรือถ้าคุณอยากจะยืนยันคุณปัดขวามา
ยืนยัน ปุ่ม
ยืนยันยังไม่ทำตอนนี้กับยืนยันยังไม่ทำก็คือยังจะใช้ฟรีต่อแต่ให้มั่นใจนะว่าถึงเวลาครบใช้ฟรีแล้วไม่เลยไปเดี๋ยวโดนเก็บตังค์นะ หรือยืนยันหมายถึงยกเลิกการสมัครรับทีวี plus ตัวนี้ทันทีเลยอ่ะโอเคครับผมกดยืนยันครับที่ยืนยันปุ่ม1นิ้วแตะ2ครั้ง ไปละ
การสมัครรับ ปุ่มย้อนกลับ
อ้าวการสมัครรับปุ่มย้อนกลับอ่ะ
แก้ไขการสมัครรับหัวข้อ
เนี่ยแก้ไขการสมัครรับ
การสมัครรับของคุณ 130 x 130 Apple TV ช่อง Apple TV ตัวเลือก
ตอนนี้เป็นไง
Apple TV บวก 1 เดือน Apple TV บวก 1 ปี 900 เลือกตัวเลือกเพื่อสมัครรับอีกครั้ง
อ้าว
หากคุณสมัครรับอีกครั้ง แผนใหม่ของคุณจะต่ออายุโดยอัตโนมัติตามราคาที่เลือก ยกเว้นว่าคุณจะยกเลิกในการตั้งค่ามากกว่า
วาย
Apple ID อย่างน้อย 1 วันก่อนวันที่ต่ออายุในแต่ละรอบ เกี่ยวกับการสมัครรับหากคุณเลือกตัวเลือกเพื่อสมัครรับอีกครั้ง
เนี่ย เลือกตัวเลือกเพื่อสมัครรับอีกครั้งแต่คราวนี้สมัครแล้วเราโดนปีละ989บาทแล้วนะครับเนี่ย
Apple T Apple T ตัวเลือก Apple TV บวก ช่อง Apple TV บวก
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ช่อง Apple TV บวก ตัวเลือก Apple TV บวก 1 เดือน 99บาท.00 ปุ่ม
เดือนละ99บาท
Apple TV บวก 1 ปี 989บาท .00
1 ปี989บาท ตอนนี้งั้น home ออกมาเลยนะครับ home ออกมาเลย
การ
เรียบร้อยครับยกวิธีการยกเลิกการสมัครรับผมก็ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับถึงแม้ว่าจะใช้ฟรีใครที่ซื้อในส่วนของอุปกรณ์ iOS ก็ลองเช็คกันดูนะครับว่าในแต่ละปีมีการใช้ฟรีอะไรในเบื้องต้นให้คุณใช้ฟรีบ้างก็ลองสมัครใช้งานกันดูแต่เมื่อคุณอยากที่จะยกเลิกการสมัครสมาชิกเหล่านั้นก็มาที่การตั้งค่ามาที่ Apple ID ของคุณไปที่การสมัครรับตรงนี้นะครับที่ผมพาไปแล้วก็ยกเลิกตัวที่คุณต้องการยกเลิกได้ทันทีเลยนะครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว